สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมจารย์แมวกันเหมือนเดิมครับวันนี้จารย์แมวก็จะมาวิเคราะห์บอลให้กับทุกคนนะครับก็หยิบมา5คู่นะครับนะเอามาฝากกันแบบจัดเต็มนะครับวันนี้ครับนะก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับใครนะครับนะที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์ฟุตบอลกันนะครับหรืออยากจะเข้ากลุ่มของทางจารย์แมวนะครับนะตอนนี้ครับเข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับ การเข้ามีเพียงอย่างเดียวครับเพียงแค่เล่นเว็บเดียวจารย์แมวเท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่มกันเลยครับทางจารย์แมวนะไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับใครที่สนใจครับนะก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับในกลุ่มของอาจารย์แมวครับก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันนะครับนำบอลสดเล่นกันทุกคู่นะการันตีความแม่น 1,000,000% นะครับเน้นถอนไม่เน้นฝากนะครับใครที่อยู่กลุ่มอื่นแล้วเสียมากกว่าได้ครับนะลองเปิดใจมาอยู่กลุ่มอาจารย์แมวดูครับรับประกันนะครับนะตามอาจารย์แมวทุกวันนะครับได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับนะอาจารย์การันตีเลยครับด้วยประสบการณ์กว่า 3-4 ปีนะครับนะยิ่งใครเล่นบอลสดนะครับนะคอบอลสดไม่ควรพลาดครับนะส่วนตัวอาจารย์แมวชอบบอลสดมากครับใครที่สนใจครับนะเดี๋ยวอาจารย์แมวก็จะทิ้ง LINE แอดไว้ด้านล่างครับเป็น @cat8899 นะครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ cat8899 ครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันก็เหมือนเดิมครับจารย์แมวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้ให้จารย์แมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้จารย์แมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับเราก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่1กันครับก็เป็นทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับต้อนรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้ครับนะก็จะเตะกันในช่วงเวลา 2:00 ของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็มาดูทางด้านของอันดับตารางคะแนนกันก่อนครับตอนนี้แมนยูครับอยู่อันดับที่5ครับแข่งไป27นัดชนะ15เสมอ5แพ้7นะครับได้41เสีย37มี50คะแนนส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับนะตอนนี้อยู่อันดับที่7นะครับแข่งไป28นัดชนะ10เสมอ13แพ้5ได้46เสีย37มี43คะแนนนะครับ ต้องบอกว่าอันดับสูสีกันนะครับหน้าคู่นี้ครับ มาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head นะครับของทั้งคู่ก่อนครับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาทั้งหมด4ครั้งครับเป็นทางด้านของแมนยูนะเอาชนะได้2ครั้งแล้วก็ทางเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะแมนยูได้1ครั้งครับแล้วก็เสมอกันมาที่1ครั้งนะนัดล่าสุดที่พบกันนะครับนะต้องย้อนกลับไปในปี 2022 นะครับนะในเดือน8นะครับก็เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่สามารถเปิดบ้านถล่มแมนยูได้ถึง 4-0 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับของทั้ง2ทีมกันบ้างครับก็ไล่จากเจ้าบ้านนะครับอย่างแมนยูนะผลงานของพวกเขา5นัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้3นัดเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไป1นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับนัดก็บุกไปแพ้ให้กับนิวคาสเซิลมาที่ 2-0 นะครับส่วนทางด้านผลงานในบ้านของแมนยูครับนะ5นัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยไปได้ถึง4นัดนะครับเสมอแค่นัดเดียวนะต้องบอกว่าแมนยูครับเล่นในบ้านของพวกเขาแข็งแกร่งมากนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างครับเบรนท์ฟอร์ดนะผลงานของพวกเขา5นัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็สามารถเก็บชัยได้2นัดเสมอไป2นัดแล้วก็แพ้ไป1นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับนะก็บุกไปเสมอไบรตันแบบสุดมันนะครับที่ 3-3 นะครับ ส่วนทางด้านผลงานนะครับนะในการเล่นเกมเยือนนะครับของพวกเขานะก็สามารถเก็บชัยได้1นัดเสมอไป3เกมแล้วก็แพ้1เกมครับนัดล่าสุดก็เป็นเจอกับไบรตันนะที่เสมอกันมาที่ 3-3 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านความพร้อมของทั้ง2ทีมแล้วก็แผนการเล่นกันบ้างครับวันนี้ครับเฮดโค้ชอย่างอีริกเทนฮากครับจะไม่มีคาเซเมโร่ครับที่ติดโทษใบแดงนะครับนะก็อีกคนก็เป็นอย่างคริสเตียนอีริกเซนนะครับนะที่มีการบาดเจ็บไม่สามารถลงได้ครับอันนี้คาดว่าครับนะเตรียมจัดบอลมาแบบ 4-2-3-1 ครับ ผู้รักษาตัวครับน่าจะเป็นดาวิด DKR ครับกองหลัง4ตัวไล่จากซ้ายมาขวาจะเป็นลุคชอครับลิซันโดมาร์ติเนสแล้วก็ราฟาเอลวารานนะครับส่วนทางแบ็คขวานะครับน่าจะเป็นดาโร่นะครับส่วนคู่กองกลางครับน่าจะเป็นเฟสนะครับคู่กับสกอตแม็กทอมิเน่นะครับส่วนทางด้านตัวรุก3ตัวครับน่าจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดครับบูโน่เฟร์นันเดสแล้วก็แอนโทนีครับส่วนกองหน้าเป้าครับน่าจะเป็นมาเชียลนะครับคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับน่าก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาหลายคนนะครับนะตัวหลักๆก็จะเป็นเลวินพอตเตอร์นะครับนะที่มีการบาดเจ็บไม่สามารถลงได้ครับวันนี้คาดว่าเฮดโค้ชอย่างโทมัสแฟรงค์นะครับเตรียมจับระบบมาแบบ 3-5-2 ครับนะผู้รักษาตัวจะเป็นลาย่าครับกองหลัง3ตัวครับจะเป็นโลเออร์สลาฟนะครับนะเบนมีแล้วก็พิวนักนะครับส่วนทางด้านกองกลาง5ตัวครับนะจะเป็นฮิกกี้ครับนะเจนเซ่นนอร์กาดนะครับแล้วก็ดาซิวาส่วนอีกตัวครับน่าจะเป็นเฮนรี่ครับส่วนคู่กองหน้าครับน่าจะเป็นเอ็มบูโมครับคู่กับอีวานโทนี่ครับนะตัวเก่งของทีมคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของราคาวันนี้ครับเป็นทางด้านของแมนยูครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ 0.75 นะครับหรือครึ่งควบโลกครับค่าน้ำของแมนยูตอนนี้ครับอยู่ที่ 0.85 ครับส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับนะก็จะอยู่ที่ 1.05 ครับก็น้ำล้นนะครับนะแต่ละบริษัทก็มองว่าครับภาษีของแมนยูครับมีโอกาสชนะมากกว่านะครับนะในราคาแฮนดิแคปครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ครับสูงก็จะอยู่ที่ 0.93 ส่วนต่ำก็จะอยู่ 0.95 ครับส่วนทางด้านราคาออส1คูณ2ครับนะเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 1.65 ครับเสมอกันอยู่ที่ 3.60 ส่วนทีมเยือนชนะจะอยู่ที่ 4.60 นะครับโอกาสคู่นี้ครับนะอย่างดีสุดของเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็แค่บุกเสมอนะวันนี้ครับหน้าทางแมนยูครับได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้วก็เสียงเชียร์ครับบวกกับว่าผลงานในบ้านของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดทุกการครับไม่เคยแพ้ใครเลยนะส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับในเกมเยือนพวกเขาไม่ค่อยดีนะครับนะส่วนเกมในบ้านก็คงไว้ใจได้อยู่ครับบวกกับดูครับนะ ดูจากไลน์อัพนักเตะครับต้องบอกว่าทางแมนยูครับนะดูเหนือกว่าครับถึงพวกเขานะจะขาดคาเซเมโร่ครับแต่ก็ได้สกอตแม็กโทมิเน่หรือซาบิเซอร์ครับเป็นตัวเลือกนะในลงแทนนะครับแต่คิดว่าครับหน้าทางแมนยูครับเขาเล่นในบ้านเก่งนะถึงเบรนท์ฟอร์ดครับนัดที่แล้วพวกเขาสามารถถล่มแมนยูได้ก็จริงนะครับแต่ตอนนี้นะต้องบอกว่าแมนยูครับคงเส้นคงวามากกว่าครับถึงนัดที่แล้วนะพวกเขาครับพลาดแพ้ให้กับนิวคาสเซิลก็จริงครับแต่เชื่อเลยครับนะแมนยูครับไม่ค่อยแพ้ใครถึง2นัดติดนะวันนี้ครับผมขอกัดฟันนะครับตอบทางด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ครึ่งลูกครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่2กันครับเป็นทางด้านค้อนสายฟ้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเตรียมเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในช่วงเวลาตี 2ของบ้านเราครับ มาครับแล้วก็มาดูทางด้านของอันดับตารางคะแนนกันก่อนนะครับตอนนี้เวสต์แฮมครับอยู่อันดับที่14ครับแข่งไป27นัดชนะ7เสมอ6แพ้14ได้25เสีย34มี27คะแนนนะครับส่วนทางด้านนิวคาสเซิลนะครับณตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่3นะครับแข่งไป27นัดชนะ13เสมอ11แพ้3นะครับได้41เสีย19ครับมี50คะแนนนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของ head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้ครับ5นัดหลังสุดที่เคยพบกันนะครับก็เป็นทางด้านของเวสต์แฮมเอาชนะได้1ครั้งเสมอกันมาที่2ครั้งครับส่วนทางนิวคาสเซิลนะครับเอาชนะได้2ครั้งนะครับล่าสุดที่พบกันนะครับนะก็เป็นทางด้านของเวสต์แฮมครับที่สามารถบุกไปเสมอนิวคาสเซิลได้ถึงถิ่นนะครับที่ 1-1 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับของทั้ง2ทีมกันบ้างครับก็ไล่จากเวสต์แฮมนะครับผลงานของพวกเขา5นัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยไปได้3นัดเสมอไป1นัดนะครับแล้วก็แพ้ไป1นัดนะนัดล่าสุดครับเป็นเกมในลีกของตัวเองครับก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ที่ 1-0 นะครับส่วนทางด้านการเล่นเกมในบ้านนะครับนะของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดทุกรายการครับยังไม่เคยแพ้ใครนะชนะไป3เสมอไป2ครับล่าสุดก็ที่เล่นในบ้านตัวเองครับนะก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ครับที่ 1-0 นะครับส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผลงานของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้3นัดนะครับแพ้ไป2นัดนะนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะแมนยูได้ครับนัดที่ 2-0 นะครับส่วนผลงานในการเล่นเกมเยือนของพวกเขา5นัดหลังสุดนะครับก็สามารถเก็บชัยได้2นัดเสมอไป2นัดแล้วก็แพ้ไป1เกมครับเกมล่าสุดนะครับนะในการเล่นนอกบ้านนะครับก็สามารถบุกไปชนะฟอเรสต์ได้ถึงถิ่นนะครับที่ 2-1 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านไลน์อัพนักเตะครับแล้วก็แผนการเล่นกันบ้างครับก็ไล่จากเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างเดวิดมอยครับเตรียมจัดระบบมาแบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นฟาบิสกี้นะครับกองหลัง4ตัวครับนะไล่จากซ้ายมาขวาก็จะเป็นอย่างเอเมอร์สันนะครับนะอายิบอากูครับซูมาก็เป็นเคเลอร์นะครับส่วนทางด้านแดนกลาง3ตัวครับนะจะเป็นซูเซ็กนะครับนะดีแคนไลท์ครับแล้วก็ปาเกต้านะครับส่วน3กองหน้าครับยังคงเป็นเซตเดิมครับอย่างเบลลามาครับอันโตนิโอก็จารอนโบเว่นนะครับส่วนทางด้านนิวคาสเซิลนะครับเฮดโค้ชอย่างเอ็ดดี้ฮาวครับเตรียมจัดระบบมาแบบ 4-3-3 เหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูครับก็จะเป็นอย่างนิกโป๊ปนะครับกองหลัง4ตัวครับไล่จากขวามาซ้ายครับก็จะเป็นทิปเปียนะครับนะคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับก็จะเป็นแชร์นะครับนะคู่กับบอร์ดแมนนะครับส่วนทางแบ็กซ้ายก็จะเป็นเบิร์นนะครับส่วนทางด้านกองกลาง3ตัวครับนะก็เป็นลองสตาฟนะครับนะบูโน่กิมาไลก็โจลินตันนะครับส่วน3กองหน้าครับนะยังเป็นเซตเดิมครับอย่างเมอร์ฟี่นะครับนะอเล็กซานดราอิชักนะครับแล้วก็เซงแม็กซิแมงนะครับคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของราคาวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมครับเปิดมาต่อเล็กน้อยนะอยู่ที่ 0.25 ครับหรือราคาปอปานะครับราคาน้ำของทางเวสต์แฮมครับอยู่ที่ 1.08 นะครับส่วนทางทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลอยู่ที่ 0.82 ครับแต่เว็บก็มองว่าคำนาโอกาสที่นิวคาสเซิลนะครับจะชนะมีสูงอยู่นะครับถ้าราคาน้ำออกมาแบบนี้ครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับเปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับสูงอยู่ที่ 0.98 ส่วนต่ำก็จะอยู่ที่ 0.90 นะครับคู่นี้ครับนะประตูรวมกัน2ฝั่งครับอาจจะเกิน2ลูกนะครับนะหรืออาจจะต่ำกว่า2ลูกครับด้วยราคาน้ำออกมาแบบนี้นะครับดูจากราคาที่ออกมาครับนะต้องบอกว่านิวคาสเซิลนะครับดูดีกว่าทางเวสต์แฮมครับแต่ว่าสถิติที่พบกันนะครับนะคู่นี้ผลัดกันแพ้ผลัดชนะครับทางเวสต์แฮมนะก็อยู่ในพื้นที่ครับโซนตกชั้นอยู่ครับถ้าวันนี้พวกเขาชนะได้ครับก็จะขึ้นมาอยู่อันดับที่ 11-12 เลยครับวันนี้แรงจูงใจก็ได้เล่นในบ้านด้วยครับบวกกับผลงานในบ้านตอนนี้ครับต้องบอกว่าทางเวสต์แฮมครับผลงานดีมากนะ5นัดหลังสุดทุกการพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยครับวันนี้ครับอาจารย์ขอต่อไปทางด้านของเวสต์แฮมครับที่ 0.25 ครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่3ครับนะก็บินไปที่เยอรมันนะครับก็เป็นบอลถ้วยของเยอรมันนะครับระหว่างเนิร์นแบร์กครับนะเปิดบ้านพบกับสตุ๊ตการ์ตนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในช่วงเวลาครับ 4:59 ครับของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะ5นัดหลังสุดทุกรายการครับทางสตุ๊ตการ์ตนะครับสามารถเก็บชัยได้ถึง4ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันมาที่1ครั้งนะนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเป็นทางด้านของสตุ๊ตการ์ตครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะเนิร์นแบร์กได้ที่ 3-0 นะครับแต่เป็นบอลรายการกระชับมิตรนะมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานกันบ้างครับก็ไล่จากเจ้าบ้านนะครับอย่างเนิร์นแบร์กกันก่อนครับเนิร์นแบร์กก็สามารถเก็บชัยได้2นัดนะครับแพ้2นัดแล้วก็เสมอ1นัดนะนัดล่าสุดครับเป็นบอลในลีกตัวเองครับก็เปิดบ้านแพ้ให้กับดาร์มสตัดไปที่ 1-0 นะครับ ส่วนทางด้านการเล่นเกมในบ้านนะครับนะก็ชนะไป3ครับเสมอ1แพ้แค่1เกมครับล่าสุดก็เป็นบอลในลีกตัวเองนะครับที่เปิดบ้านแพ้ให้กับดาร์มสตัดไปที่ 0-1 ครับส่วนผลงานนะครับนะของทีมเยือนครับ5นัดหลังสุดทุกรายการครับอย่างสตุ๊ตการ์ตนะครับนะก็สามารถเก็บชัยไปได้1นัดนะครับแพ้ไป3เกมก็เสมอ1เกมครับเกมล่าสุดนะก็บุกไปแพ้ให้กับยูเนียนเบอร์ลินไปครับที่ 3-0 เลยครับเป็นบอลในลีกตัวเองนะส่วนทางด้านผลงานนะครับนะการออกเล่นเกมเยือนนะครับของพวกเขานะ5นัดหลังสุดทุกรายการครับสามารถเก็บชัยได้1นัดเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไปถึง3เกมครับเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับยูเนียนเบอร์ลินนะครับที่ 3-0 นะมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของไลน์อัพนักเตะครับของทั้ง2ทีมแล้วก็แผนการเล่นกันก่อนครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับอย่างเนิร์นแบร์กครับวันนี้เนิร์นแบร์กเต็มจัดบทมาแบบ 4-5-1 ครับผู้3ตัวครับน่าจะเป็นเจนเซ่นนะครับกองหลัง4ตัวครับไล่จากซ้ายมาขวาครับก็จะเป็นบราวน์นะครับหน้าคู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นซิลเลอร์ครับหน้าคู่กับอัพนอร์นะครับส่วนทางแบ็กขวาครับจะเป็นกายาเมล่านะครับส่วนทางด้านแดนกลางครับหน้า5ตัวครับก็ไล่จากซ้ายมาขวาครับก็จะเป็น เนสแชเกอร์นะครับหน้าเทมเบลมันนะครับแล้วก็จะมีอย่างโยฮันเนสไกครับมูเลอร์เดลลี่นะครับแล้วก็เจมส์คาสตอร์นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับน่าจะเป็นคัสวอร์ดูอาร์นะครับคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสตุ๊ตการ์ตนะครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างเซบาสเตียนฮอร์เนสนะครับเตรียมจัดระบบมาแบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูครับน่าก็เป็นเบสโลนะครับกองหลัง4ตัวนะไล่จากขวามาซ้ายก็เป็นแอนตันนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นมาร์คโลบานอสนะครับคู่กับซากาดูครับส่วนทางแบ็กซ้ายจะเป็นอีโตนะครับ ส่วนทางด้านกองกลางครับหน้า3ตัวครับจะเป็นฮารากุชินะครับนะ มีวาโอลุเอนโดครับนะก็จะมีมิลล็อกครับส่วนทางด้านกองหน้า3ตัวครับนะก็จะเป็นเวสโนมันนะครับฮวนเปเรล่าครับแล้วก็ตัวสุดท้ายอย่างคิสฟูลิสนะครับนะตัวเก่งของทีมครับคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านราคาครับที่ออกมาในวันนี้ครับเป็นทางด้านของม้าขาวครับสตุตการ์ดครับบุกมาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับอัตราค่าน้ำอยู่ที่ 0.90 นะครับส่วนทางเนิร์นแบร์กครับอยู่ที่ 1.00 นะครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ครับต่ำจะอยู่ที่ 0.77 ส่วนสูงก็จะอยู่ที่ 1.12 นะครับ วันนี้ครับนะด้วยราคาที่ออกมาครับนะก็โอเคอยู่ครับนะจากไลน์อัพนักเตะครับทางสตุตการ์ดครับต้องบุกมาต่อแน่นอนครับแต่ว่าผลงานนะครับนะของทางเบิร์นแบกครับเวลาเจอกับทีมใกล้ๆกันหรือทีมใหญ่กว่าครับพวกเขามักจะทำได้ดีครับถึงสถิตินะครับนะที่เคยพบกันนะครับทางสตุตการ์ดนะครับนะจะดูเหนือกว่าครับแต่ส่วนมากนะที่เจอกันก็เป็นบอลในลีกนะครับแต่วันนี้เป็นบอลรายการถ้วยครับวันนี้อาจารย์เชื่อว่าเนิร์นแบกครับน่าจะเก็บชัยได้ครับวันนี้ครับนะอาจารย์แมวขอลองมาทางด้านของเนิร์นแบกครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่4กันครับก็ยังอยู่ในรายการบอลถ้วยของเยอรมันอยู่ครับรอบ8ทีมสุดท้ายครับระหว่าง RB ไลป์ซิกครับนะเตรียมเปิดบ้านพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ครับก็จะเตะกันในช่วงเวลา 1:45 ของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ครับ5นัดหลังสุดที่พบกันนะครับทางไลป์ซิกนะครับสามารถเก็บชัยได้3ครั้งทางดอร์ทมุนด์นะครับเก็บชัยได้2ครั้งนะครับล่าสุดที่พบกันนะครับเป็นเกมในลีกนะทางไลป์ซิกครับบุกไปแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์มาที่ 2-1 นะครับมาครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานกันบ้างครับนะของทั้ง2ทีมครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับอย่างไลป์ซิกกันก่อนครับผลงานของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดทั่วการครับก็สามารถเก็บชัยได้1ครั้งครับแล้วก็แพ้ไปถึง4เกมนะเกมล่าสุดครับเป็นเกมในลีกตัวเองครับก็เปิดบ้านแพ้ให้กับไมล์05มาที่ 3-0 นะครับนะ ส่วนทางด้านผลงานนะครับหน้าการเล่นในบ้านของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดนะครับก็สามารถเก็บชัยไปได้3นัดนะครับเสมอ1นัดแล้วก็แพ้ไป3เกมครับในบ้านล่าสุดนะครับนะก็เป็นการเปิดบ้านแพ้ให้กับไมล์05ไปนะครับนะที่ 3-0 นะครับ มาครับแล้วก็มาดูทางด้านผลงานนะครับนะ5นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์กันบ้างครับผลงานของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดทุกรายการครับสามารถเก็บชัยได้2นัดเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไป2นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับนะเป็นเกมในลีกครับพวกเขาก็บุกไปแพ้ให้กับบาเยิร์นมาถึง 4-2 นะครับส่วนทางด้านผลงานครับในการออกไปเยือนนะครับของดอร์ทมุนด์นะครับก็สามารถเก็บชัยได้2นัดเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไป2นัดนะครับนัดล่าสุดครับก็แพ้ให้กับบาเยิร์นไปที่ 4-2 นะครับนะในเกมออกไปเยือนนะครับ มาครับแล้วก็มาดูทางด้านของไลน์อัพนักเตะครับนะแล้วก็ระบบในคืนนี้ครับว่าจะจัดมาในรูปแบบไหนครับวันนี้คาดว่าเฮดโค้ชอย่างมาโคโรสนะครับเตรียมจัดระบบมาแบบ 4-2-2-2 นะครับนะผู้รักษาประตูจะเป็นบลาฟวิดนะครับส่วนทางด้านกองหลังครับ4ตัวครับไล่จากซ้ายมาขวาครับก็จะเป็นเดวิดลามครับวิลลี่ออบันนะครับกาวิโอนแล้วก็เป็นอย่างเบนจามินเฮลิสนะครับนะส่วนทางด้านคู่กองกลางตัวรับนะครับ2ตัวจะเป็นไฮดาระนะครับนะคู่กับไลเมอร์ครับส่วนทางด้าน2ตัวรุกครับน่าจะเป็นดาวิโอโมครับคู่กับโซบอสไลครับส่วน2กองหน้าวันนี้ครับน่าจะเป็นอย่างติโมแวนเนอร์ครับคู่กับอังเดซิวานะครับนะ2ตัวเก่งของทีมครับคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับนะวันนี้คาดว่าเฮดโค้ชอย่างเอดินเทซิสนะครับนะเตรียมจัดระบบมาแบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นโคเบลครับกองหลัง4ตัวครับนะไล่จากซ้ายมาขวาครับก็จะเป็นมาริอุสวูฟครับนิคัสซูเล่ครับนะคู่กับแม็กฮุมเมลครับส่วนทางแบ็กซ้ายครับน่าจะเป็นไลเยอร์สันนะครับ ส่วนทางด้านแดนกลาง 3 ตัวครับน่าจะเป็นเอมิลี่ชานนะครับนะจูเบลลิงแฮมแล้วก็เกเรโลครับส่วนทางด้านกองหน้า 3 ตัวครับนะก็จะเป็นอย่างดอนเยลมาเลนนะครับนะยูซุฟามูโคโค่ครับแล้วก็อีกตัวก็เป็นอย่างมาโก้รอยครับ3ตัวเก่งนะคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนทางด้านของราคาวันนี้ครับเป็นทางไบซิกนะครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ 0.25 ครับหรือราคาปอปาครับถ้าไลซิกชนะครับนะค่าน้ำอยู่ที่ 1.11 นะครับก็น้ำล้นเลยนะครับส่วนทางทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์นะครับค่าน้ำอยู่ที่ 0.80 นะครับแต่ละเว็บก็มองว่าครับโอกาสของดอร์ทมุนด์นะสู้ได้ครับนะเผลอๆอาจจะมาชนะได้ครับถ้าราคาเป็นแบบนี้นะครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับเปิดมาที่ 3 ลูกครับสูงอยู่ที่ 0.98 ส่วนต่ำจะอยู่ที่ 0.90 นะครับแต่เว็บก็มองว่าครับนะราคาสูงต่ำคู่นี้ครับโอกาสที่จะเป็นไปได้ครับก็เท่าๆกันนะครับนะอาจจะต่ำกว่า 3 ลูกหรืออาจจะสูงกว่า 3 ลูกครับเพราะราคาน้ำนะครับนะออกมากลางๆนะครับวันนี้ครับนะจารย์แมวครับดูจากไลน์อัพนักเตะครับต้องบอกว่าสูสีกันมากครับแต่ที่น่าสนใจครับนะคือ head to head นะครับนะสถิติที่เคยพบกันนะครับต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งครับต้องมีทีมใดทีมหนึ่งชนะนะแทบไม่มีเสมอกันเลยครับแล้วก็บอลคู่นี้ครับน่าจะบ้านใครบ้านมันด้วยครับวันนี้ก็เป็นบอลถ้วยนัดแรกครับวันนี้ครับนะอาจารย์แมวขอเลือกเชียร์ครับทาง RB ไลป์ซิกครับขอต่อไปที่ 0.25 ครับฟานธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่ 5 กันครับวันนี้ก็เป็นคู่สุดท้ายนะครับของค่ำคืนนี้นะที่อาจารย์แมวเอามาฝากกันนะครับก็บินไปถึงสเปนเลยนะครับเป็นบอลถ้วยนะของสเปนนะครับระหว่างบาร์เซโลนาครับนะเปิดบ้านแคมป์นูครับต้อนรับการมาเยือนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับคู่นี้ก็จะเตะกันในช่วงเวลาตี 2ของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของ head to head ที่พบกันก่อนครับนะ5นัดหลังสุดที่พบกันนะครับเป็นทางด้านของบาร์ซ่านะครับที่สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดได้ถึง4ครั้งครับทางมาดริดนะเอาชนะได้แค่ครั้งเดียวครับคู่นี้ครับเป็นบอลถ้วยนัดที่2ครับนัดแรกก็เป็นทางด้านของบาร์ซ่านะครับที่สามารถบุกไปชนะเรอัลมาดริดได้ครับถึงถิ่นนะครับนะที่ 1-0 นะครับนัดนี้ก็เป็นนัดตัดสินแล้วครับนะว่าใครจะได้เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายไปนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับของทั้ง2ทีมกันบ้างก็ไล่จากเจ้าบ้านอย่างบาร์ซ่าครับผลงานของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยไปได้5นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับนะก็เป็นเกมในลีกตัวเองครับพวกเขาก็สามารถบุกไปถล่มนะครับอย่างเอลเช่ได้ถึง 4-0 เลยนะครับส่วนทางด้านผลงานในบ้านของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดนะครับก็สามารถเก็บชัยไปได้4นัดนะครับเสมอ1นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับนัดที่พวกเขาเล่นในบ้านครับก็เป็นบอลในลีกของตัวเองครับเป็นทางด้านของบาร์ซ่านะครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดได้ที่ 2-1 นะครับส่วนทางด้านผลงานนะครับนะของทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดครับผลงานของพวกเขา5นัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้3นัดเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไป1นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับเป็นบอลในลีกตัวเองนะพวกเขาก็สามารถเปิดบ้านถล่มอย่างบายาโดลิดได้ถึง 6-0 เลยครับส่วนทางด้านผลงานนะครับในการออกไปเล่นเกมเยือนนะครับ5นัดหลังสุดก็สามารถเก็บชัยได้2นัดเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไป2นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับนัดที่ออกไปเยือนก็ไปเยือนบาร์ซ่านะก็แพ้ให้บาร์ซ่ามาที่ 2-1 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของไลน์อัพนักเตะครับนะแล้วก็แผนการเล่นในคืนนี้นะครับวันนี้ครับคาดว่าเฮดโค้ชอย่างชาบีเอนาเดสนะครับเตรียมจัดระบบมาแบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูครับนะก็จะเป็นแทสเตเกนนะครับกองหลัง4ตัวครับนะไล่จากซ้ายมาขวาครับก็จะเป็นเบลเต้นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นอาลอนโซนะครับนะคู่กับจูคุนเด้นะครับส่วนทางขวาสุดนะครับน่าจะเป็นอาราโคครับ ส่วนด้านแดนกลาง 3 ตัวครับนะจะเป็นกาวี่ครับนะบุสเกตแล้วก็อีกตัวเป็นอย่างเคสซี่นะครับส่วน 3 กองหน้าครับยังเป็นเซตเดิมครับอย่างฟาติครับแล้วก็เลวานดอฟสกี้ครับอีกคนก็เป็นลาฟินยานะครับคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดครับนะเฮดโค้ชอย่างอันเชลติครับเตรียมจัดวงมาแบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูวันนี้ครับนะก็จะเป็นอย่างกูตัวครับกองหลัง 4 ตัวครับไล่จากซ้ายมาขวาครับก็จะเป็นวัสเกตนะครับคู่เซนเตอร์แบ็คครับก็จะเป็นมิลิเตาครับนะคู่กับเฟร์นันเดสนะครับส่วนทางซ้ายสุดครับจะเป็นอาราบานะครับส่วนทางด้านกองกลาง 3 ตัววันนี้ครับน่าจะเป็นโทนี่โค้ชนะครับนะชูอาเมนี่แล้วก็เป็นอย่างลูก้าโมลิตนะครับส่วน 3 กองหน้าวันนี้ครับน่าจะเป็นเบลเวเด้นะครับนะลาริมเดเซมาครับแล้วก็วินีซิอุสจูเนียร์ครับคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของราคาวันนี้ครับนะเป็นทางด้านบาซ่าครับเจ้าบ้านนะเปิดมาต่ออยู่ที่เล็กน้อยครับนะอยู่ที่ 0.25 นะครับอัตราค่าน้ำครับนะถ้าบาซ่าครับอยู่ที่ 0.96 ถ้าเป็นเรอัลมาดริดครับจะอยู่ที่ 0.94 ครับราคาแฮนดิแคปออกมาแบบนี้ครับต้องบอกว่าสูสีกันมากนะครับนะแต่เว็บที่มองออกมานะครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับสูงอยู่ที่ 0.95 ส่วนต่ำจะอยู่ที่ 0.93 นะครับดูจากราคาวันนี้ครับนะต้องบอกว่าคู่นี้ครับเจอกันทีไรครับนะแทบไม่มีเสมอนะครับต้องมีทีมใดทีมหนึ่งชนะนะครับวันนี้ก็เป็นนัดที่2ครับนะทางบาร์เซโลนาครับก็กุมความได้เปรียบนะครับนะที่สามารถเอาชนะทางเรอัลมาดริดนัดแรกได้ครับวันนี้ครับนะราคาออกมาค่อนข้างเล่นยากครับวันนี้อาจารย์แมวขอหนีไปเล่นราคาสูงต่ำมากกว่าครับอาจารย์ดูว่าคู่นี้ครับเวลาเจอกันนะครับนะและยิ่งเป็นบอลถ้วยครับมักจะยิงกันได้น้อยนะครับนะเพราะเกมต่างคนต่างอุดนะครับนะรอโอกาสพลาดแล้วก็สวนกลับอย่างเดียวครับคู่นี้ครับนะอาจารย์มองว่าครับทางบาร์เซโลนาครับนะได้เปรียบในบ้านนะครับอาจจะชนะกันที่1ลูกครับนะเฉือนกันไปครับวันนี้จารย์แมวขอลองมาที่สกอร์ต่ำครับที่2ลูกครึ่งครับฟันธงก็จบกันไปแล้วครับนะ5คู่ที่จารย์แมวเอามาฝากหน้าช่องทาง YouTube ครับสำหรับใครครับนะที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์บอลครับเหมือนเดิมครับนะสามารถแอดเข้ามาได้เลยครับทางจารย์แมวครับไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับแต่การเข้ากลุ่ม VP ของจารย์แมวครับมีเพียงอย่างเดียวนะเพียงแค่เล่นเว็บเดียวกับจารย์แมวเท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่มกันเลยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนครับที่อยากได้บิล VIP ของจารย์แมวครับนะก็อย่าลืมเข้ามาอยู่ในกลุ่มมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับตัว VIP ของอาจารย์แมวครับนะก็จะเอามาจากหน้าช่องทาง YouTube ครับอาจารย์แมวก็จะคัดมา 1-2 คู่ครับเพื่อมาทำเป็นบิล VIP ให้กับสมาชิกครับที่ติดตามอาจารย์แมวทางช่องทางไลน์เท่านั้นนะครับวันนี้อาจารย์แมวก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับนะรับทรัพย์กันไปทั่วหน้าครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ